สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Premiere Live ของ Mercedes-Benz ประเทศไทย ก่อนหน้านี้จูนได้สัมภาษณ์ท่านผู้บริหารทั้ง 4 ท่านไปแล้วนะคะ ในทุกๆประเด็นท่านใดที่สนใจสามารถไปชมลิงก์ได้เลยที่ Mercedes-Benz ประเทศไทยนะคะ แต่ว่าตอนนี้จูนตื่นเต้นมากๆค่ะ เพราะว่ากำลังจะได้พบกับรถยนต์รุ่นที่เรียกได้ว่าเป็น Heart of the Brand นะคะ ซึ่งใครจะเป็นผู้มาแนะนำเดี๋ยวเราไปพบกันค่ะ ตื่นเต้นมากเลยนะคะ ที่เดี๋ยววันนี้จะได้มาพบกับ Product ที่เรียกว่าเป็น Heart of the Brand Product นะคะ รุ่นใหม่ล่าสุดของ The New E-Class ค่ะ ซึ่งแน่นอนว่าผู้ที่จะมาแนะนำให้เรารู้จักนะคะ จะต้องเป็นคุณช็อป Mercedes-Benz Instructor ของเราไปพบกับคุณช็อปกันค่ะ คุณช็อปสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณจูน
มี Product ใหม่ก็ต้องเป็นคุณช็อปเสมอ
ครับผม
ค่ะ วันนี้จะมาแนะนำ The New E-Class ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ เดี๋ยวรถอยู่ทางนี้เราไปกันเลยไหมครับแต่ว่าก่อนอื่นเดี๋ยวผมขอแอบเล่าประวัติคร่าวๆเขานิดนึงก่อนละกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตัว E-Class เองเนี่ยเปิดตัวครั้งแรกนะครับของโลกในปี 1946 นู่นเลย
โอ้โห นานมากแล้วค่ะ
ยาวนานมากแล้วก็ถือเป็นรถที่เรียกได้ว่าได้รับความนิยมสูงสุดของทางแบรนด์เป็นรุ่นเรือธงเลยก็ว่าได้
ค่ะ
เพราะว่าจนถึงปัจจุบันเนี่ยมียอดขายสะสมรวมถึง
ค่ะ
14 ล้านคันเข้าไปแล้ว
14 ล้านเยอะมาก
ถูกต้อง
ไม่น่าถึงบอกว่าเป็น Heart of the Brand เลย
ถูกต้องเป็นหัวใจหลักของแบรนด์นี้เลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็โฉมปัจจุบันของเรานะครับในรหัส Body W213 เนี่ยก็เรียกว่าได้มีการเปิดตัวไปปี 2016 ก็มียอดขายรวมสะสมกว่า1ล้าน2แสนคันเข้าไปแล้วด้วยนะครับ
ค่ะ
วันนี้เราก็จะมาพบกับเจ้า W213 ที่เป็นรุ่น Facelift ของเราซึ่งก็คือ
ค่ะ
2 คันด้านหลังตรงนี้นั่นเองครับ
นี่ The New E-Class ของเราค่ะ
ครับผม ในรายละเอียดตัวรถนะครับ ตรงนี้เครื่องยนต์ทาง Mercedes-Benz เขาก็จะมีให้เลือก 2 แบบด้วยกันก็คือแบบ
ค่ะ
Plug-in Hybrid เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับ แล้วก็อีกอย่างนึงก็จะเป็นตัวดีเซลนะครับ เป็นเครื่องยนต์ดีเซล 220D แล้วก็ตัวถังจะมีรุ่นย่อยให้เลือกทั้งหมด 3 รุ่นด้วยกัน เราไล่ไปเลยตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นนะครับ
ค่ะ
ก็คือ
ค่ะ
E300e Avantgarde นะครับ ราคาจะเปิดอยู่ที่ 3,190,000 บาท แล้วก็รุ่นที่ 2 จะเป็น E220d AMG Sport ทางด้านซ้ายมือของท่านผู้ชมสีดำคันนี้
ค่ะ ค่ะ
นะครับ ราคาจะอยู่ที่ 3,540,000 บาท แล้วก็รุ่นสูงสุดจะเป็น E300e AMG Dynamic นะครับ สีขาวทางนี้เลย
ค่ะ
ราคาจะอยู่ที่
นี่
3,770,000 บาท
ค่ะ
นั่นเองครับ
ค่ะ ชอบมากคันสีขาว
นะครับงั้นเราไปดูรายละเอียดกันเลยไหม
ไปดูอันไหนดีคะ ค่ะ
เดี๋ยวไปคันนี้กันก่อนเลยก็ได้นะครับ
คันนี้ค่ะ
ตัวนี้จะเป็น E220d AMG Sport นะครับ
ค่ะ ค่ะ
อย่างที่เห็นเลยเส้นสายการออกแบบภายนอกทั้งหมดนะครับ จะเป็นการออกแบบแบบ AMG Body Styling นะครับ เริ่มไปตั้งแต่ตัวกันชนด้านหน้าที่ออกแบบให้มีความดุดัน แล้วก็มีเรื่องของการจัดเรียงอากาศนะครับ กระจังหน้าเป็นเอกลักษณ์ของทาง E-Class เลยนะครับ ก็คือจะเป็นแบบ Diamond Radiator Grille ถัดมาครับ ด้านบนฝากระโปรงอันนี้พิเศษมากนะครับ ตรงนี้จะเป็นฝากระโปรงแบบ
ค่ะ
Power Dome ซึ่งได้รับการถ่ายทอด DNA มาจากตัว AMG รุ่นพี่ของเขาเลยมาอยู่ใน
ค่ะ
E-Class แล้วตอนนี้
ที่เป็นรุ่นปีกนกเราจะคุ้นก็ยังมาอยู่
ใช่เราจะเริ่มจาก SL ตัวนั้นเลยนะครับถ่ายทอดลงมาตรงนี้
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ไฟหน้าครับ เปลี่ยนดีไซน์ใหม่นะครับ ดูเรียบหรูขึ้นแล้วก็ยังคงความเฉียบคมอยู่นะครับ ด้านในเนี่ยจะเป็น LED แบบ High Performance เลยนะครับ ถัดมาทางนี้นะครับ ตัวล้อเนี่ยจะเป็นดีไซน์ใหม่ที่เอามาใส่ในตัว E-Class
ค่ะ
นะครับ ลองสังเกตเรื่องดีไซน์ของเขาเนี่ยมันก็จะออกแบบมาเพื่อรับกับช่องอากาศด้านหน้านะครับทำให้มารับกับดีไซน์ของล้อเพื่อลดแรงต้านอากาศ ตรงนี้ก็คือได้ทั้งเรื่องของความสวยงามความสปอร์ต แล้วก็เรื่องของสมรรถนะไปพร้อมกันเลยนะครับ
เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าเรามีการออกแบบแล้วก็ให้ความสำคัญกับทุกจุดจริงๆค่ะ
ใช่ ทีนี้เดี๋ยวลองมาเปรียบเทียบกับฝั่งนี้กันบ้างนะครับ
นี่
อันนี้จะเป็น E 300 E นะครับ เป็นรุ่น Plug-in AMG Dynamic ตัวล้อเนี่ยจะเป็นล้อ
ค่ะ
19 นิ้วเช่นเดียวกันนะ ขนาดเท่ากัน แต่รุ่นนี้ดีไซน์เขาจะเป็นแบบ 10 ก้านนะครับ
ค่ะ
เป็น 10 spoke จากทาง AMG แล้วก็เบรกเนี่ยจะเป็นเบรกแบบสมรรถนะสูงด้วย นะครับ ถัดขึ้นมาครับ ไฟหน้าอีกจุดหนึ่งที่ต่างกัน ดีไซน์ไฟหน้าตัวนี้นะครับ จะเป็น รุ่นที่ต้องบอกว่าเป็น Multi Beam LED ก็คือภายในโคมไฟเนี่ยเขาจะมีหลอด LED ถึง 84 หลอดต่อข้าง
ค่ะ
นะครับ แล้วก็มีการทำงานปรับการทำงานร่วมกับกล้องด้านหน้าเพื่อตรวจสอบสภาพถนนแล้วก็รถด้านหน้าของเรา
ค่ะ
ส่วนไฟสูงนะครับเป็น Ultra Range High Beam ก็คือสามารถที่จะส่องสว่างได้ไกลถึง 650 เมตร
หูไกลมาก
ตรงนี้ ใช่ครับปลอดภัยมากก็คือเหมือนใน
ค่ะ ค่ะ
S Class เลย
ค่ะ
ดีไซน์นะครับเนื่องจากเป็น AMG Body Styling กันชนหน้านะครับ กระจังฝากระโปรง 2 รุ่นนี้จะเหมือนกัน โอเค เดี๋ยวเราวนมาดูฝั่งนี้บ้างครับ
ค่ะ
ตัวหลังคานะครับ E300 AMG Dynamic เนี่ยจะเป็นรุ่นเดียวที่จะได้หลังคา Panoramic Sunroof แบบนี้นะครับ เป็นหลังคากระจกนะครับสามารถเปิดได้เพิ่มความโปร่งโล่งสบาย
ค่ะ
แล้วก็ตัว Keyless Go ตรงนี้เป็นมาตรฐานมาแล้วทุกรุ่นย่อยเลยนะครับ
ทางด้านหลัง
มาที่ด้านหลังกันบ้าง
ค่ะ
ตรงนี้ไฟท้ายนะครับ ทั้ง 3 รุ่นย่อยเลยเนี่ย จะมีการดีไซน์ ไฟท้ายใหม่ทั้งหมดเป็นแบบ Full LED สวยงามแบบนี้เลย สามรุ่นเหมือนกัน
ดูแบบ ทันสมัยวัยรุ่นโฉบเฉี่ยวค่ะ
ทันสมัยสวยแล้วก็เห็นได้ชัดมากนะครับเนี่ยอยากให้ดูใกล้ๆมากเลยดีไซน์ข้างในรายละเอียด
ค่ะ
detail เขาแบบโอ้โห
ค่ะ
อลังการมาก
ค่ะ แต่ว่าจะมีจุดต่างทางด้านหลังใช่ไหมคะค่ะ
นะ ใช่ นะครับ จุดต่างเดียวก็คือว่าตัวที่เป็น 300e นะครับ E 300e ที่เป็น plug-in เนี่ยก็จะมีช่องนะครับชาร์จไฟอยู่ที่ตำแหน่งเดิมนะครับ คนที่ใช้ตัว plug-in อยู่แล้วก็จะคุ้นเคยกันดี ตรงนี้ก็จะมาพร้อมกับเซ็นเซอร์ 12 จุดรอบคันนะครับอีกด้วย
สวยมากข้างนอกสวยขนาดนี้อยากเห็นแล้วว่าข้างในจะสวยขนาดไหน
ได้เลยครับ
ค่ะ
ลองเข้าไปดูด้านในกัน
ดูคันนี้เลย อือหือ
ปึ๊บ
แค่กลิ่นก็หอมแล้ว
แน่นอนนี่เป็นเอกลักษณ์เลยนะครับ
<chuckles> ค่ะ
โอเค ภายในเนี่ยต้องบอกว่าสิ่งแรกที่สะดุดตามากๆเลยผมลองกด
ค่ะ
on ขึ้นมานิดนึงปึ๊บ
จอใหญ่มาก
ระบบ หน้าจอ นะครับ ตรงนี้เป็นหน้าจอนะครับดิจิตอลนะครับ
ค่ะ
แบบ 12.3 นิ้ว ขนาด 12.3 นิ้วนะ 2 จอ
ค่ะ
ต่อยาวกันอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็ระบบปฏิบัติการเนี่ยเป็นรุ่นล่าสุดเป็น MBUX รุ่นล่าสุด ซึ่งเราสามารถที่จะใช้
ค่ะ
Touchpad ตรงนี้ หรือจะ Touch Screen ที่หน้าจอก็ได้เช่นกัน
ค่ะ
นะครับซึ่ง
ซึ่ง pad fluid มาก
ใช่อันนี้ไหลลื่นมากนะครับ ดูการทำงานตรงนี้ได้
ค่ะ นี่เด้อ
ตรงนี้ต้องบอกว่ากดได้เลย
ค่ะ
เราเริ่มมีการใช้หน้าจอแบบนี้จริงๆตั้งแต่ปี 2014 แล้วใน S-Class แต่ว่าข่าวดีก็คือว่าณปัจจุบันหน้าจอแบบนี้
ค่ะ
จะเป็นมาตรฐานอยู่ใน E-Class ทุกรุ่นย่อย
ทุกรุ่น โอ้โฮ
ถูกต้องได้แบบนี้เลย
ค่ะ
นะครับ และความอัจฉริยะของเขาเนี่ยคือเรื่องการเชื่อมต่อนะครับ ทุกรุ่นจะได้ตัว 4G LTE เป็น eSIM card เราสามารถที่จะควบคุมรถระยะไกล
ค่ะ ค่ะ
หมายความว่าไกลแบบอยู่ต่างประเทศได้เลยนะ
โอ้โฮ
สมมติใช่จอดรถไว้ที่บ้านลืมเอกสารสำคัญไว้ในรถต้องการให้คนที่บ้านเอาเอกสารปลดล็อกจากต่างประเทศก็
ค่ะ ทันสมัยสุดๆค่ะ
ทุกรุ่นที่มีขายในปัจจุบันได้หมด
อื้อฮือค่ะ
นะครับ ตรงนี้ใส่ให้มาด้วย
ค่ะ
รวมถึงดีไซน์ภายในนะครับ ตัวเนี้ยเจ้า E300e AMG Dynamic เนี่ยเขาจะได้เป็นลายเป็นไม้ Black Ash
ค่ะ
แบบนี้นะครับ ส่วนอีก 2 รุ่นเนี่ยก็จะดีไซน์แตกต่างกันไปเป็นเอกลักษณ์ของรุ่นแต่ละรุ่นเลย
ค่ะ ค่ะ จะเห็นว่ามีสี
ภายใน ถูกต้อง
ค่ะ
อันเนี้ยเป็นไฟที่สามารถเปลี่ยนเฉดสีได้ถึง 64 สีนะครับ แล้วก็มีเรื่องของรูปแบบการสลับไฟนะครับ เปลี่ยนไปมาได้ถึง 10 รูปแบบด้วย
ไม่ใช่แค่สี แต่ว่า rhythm ของไฟเราก็ควบคุมเองได้
ใช่สามารถเปลี่ยนวิ่งได้ด้วยถูกต้อง
ค่ะ
Customize ได้เลย เครื่องเสียงในรุ่นนี้แน่นอนจะเป็น Burmester นะครับลำโพงแบบ
ค่ะ
13 จุดด้วยกันเป็นถึงรถ Plug-in แล้วแน่นอน
ค่ะ
ด้านในนี้ครับ
คืออะไรคะ
มีช่อง Wireless Charge
อยากลอง เพราะปกติเนี่ยเราโทรศัพท์แบตหมดตลอดเวลาแล้วพอจะชาร์จก็ต้องมีสายนู่นนี่อันนี้ไม่ต้องแล้ว
ใช่ มีสายใช่วุ่นวาย ใช่ก็คือวางชาร์จได้เลย
ทำยังไงคะ
นี่ครับวางลงไปเฉยๆเลย
อย่างงี้ ไม่ต้องทำอะไรเลยเสร็จ
ถูกต้อง เรียบร้อยแค่นี้เอง ด้านในคือเขาจะมีช่องของเขานะครับ
อ๋อขึ้นชาร์จเลย ค่ะ
ไม่ต้องกลัวว่ามันจะกระแทกหรือกระเด็นไปไหนรวมถึงมี
ค่ะ อ๋อตอนขับรถก็สบายเลย
ใช่ครับ
ค่ะ
ไม่ต้องกลัวมันเสียงดังก๊อกแก๊กจะมีตัวระบบ NFC ที่คอยแลกเปลี่ยนข้อมูลได้ด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ตรงนี้ที่สำคัญภายในนะครับ
ค่ะ
ที่เป็นจุดเด่นของรุ่นนี้นะคุณจูนก็คือตัวเบาะครับ สังเกตไหมว่าเรานั่งแล้วมัน
สบายมากรู้สึกโอบรับ
โอบกระชับ ถูกต้องนะครับ
ค่ะ
จะมีเฉพาะในตัว AMG Dynamic
ค่ะ
พวงมาลัยอันนี้ดีมากเลยเพราะว่าพวงมาลัยเนี่ยเป็นแบบสปอร์ต3ก้านนะครับ ท้ายตัดที่สำคัญคือปุ่มควบคุมทั้งหมดเนี่ยนะครับ มันถูกจัดวางตำแหน่งบิดองศาให้เหมาะกับการใช้งานนะครับ เวลาเราขับก็คือมันจะไม่ได้เป็นแบนราบๆเหมือนเดิมละตรงนี้เขาจะบิดไปนะครับสังเกต
ค่ะ ใช่เพราะปกติเวลาเราจับนะคะ คือมือเราไม่ได้ตั้งแบบนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาจะเปลี่ยนอะไรก็ต้องตั้งมือขึ้นมา
ใช่ใช่มันก็จะมีองศาของเขา
อันนี้คือแบบ ค่ะ
แบบนี้เลยนะครับ อันนี้ดีมากๆกระชับมากๆ โอเค เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไป ดูเรื่องความปลอดภัยแล้วก็เครื่องยนต์ไหมคิดว่าหลายคนหลายท่านน่าจะอยากทราบ
อยากทราบว่ารถที่นั่งสบายแบบนี้นะคะ
ข้อมูลตรงนี้
แล้วจะขับสนุกหรือเปล่า เครื่องยนต์เป็นยังไงบ้าง ค่ะ
เอาเรื่องของระบบ safety ก่อนนะครับ คือทุกรุ่นตอนนี้ จะมีระบบ Blind Spot Monitor มาให้ทุกรุ่นย่อยเลยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีระบบช่วยเบรก
ค่ะ
นะครับ ในกรณีที่เราต้องการเบรกฉุกเฉิน หรือว่ามีอะไรตัดหน้ารถ มีอะไรหยุดหน้ารถกระทันหันอย่างเงี้ยรถเบรกให้อัตโนมัตินะครับ
ค่ะ ค่ะ
ระบบควบคุมความเร็วมีให้นะครับ รวมถึงเซ็นเซอร์เขาฉลาดขึ้นกว้างขึ้น อ่านค่าได้ละเอียดมากขึ้นนะฮะ
อืม
ก็จะมีพวกนี้ให้ทั้งหมดทุกรุ่นย่อย รวมถึงนะครับ
ค่ะ
ก็จะมีระบบที่เรียกว่าถอยจอดอัตโนมัตินะครับ
ค่ะ
เป็น Active Parking Assist
ชอบมากเคยลองแล้ว ชีวิตสะดวกขึ้นมาก
ฉลาดมาก แล้วก็ตัวเลือกการใช้งานง่ายขึ้นเยอะมาก
ค่ะ ค่ะ
นะครับ เรื่องของเครื่องยนต์นะครับของเจ้า 2 คันนี้จะมีความต่างกัน ในตัว E 300e Plug-in Hybrid เนี่ยจะเป็นเครื่องยนต์เบนซินแบบ 4 สูบเทอร์โบทำงานร่วมกับระบบEQ
อืม
Power นะครับที่เป็นแบบ Plug-in Generation 3 ก็คือให้กำลังอยู่ที่
ค่ะ
320 แรงม้า กับรถบ้านๆแบบนี้ ซึ่งถือว่ากำลังสูงมาก แล้วก็เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะครับ ส่วน E220d ตรงนี้จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ
ค่ะ
4 สูบ 2 ลิตรเหมือนกัน เป็นแบบมีระบบอากาศเทอร์โบนะครับกำลังเนี่ย 194 แรงม้า
อืม
นะครับ ประหยัดน้ำมันได้มาตรฐานยูโร 6 ปลอดภัยต่อสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็คือรายละเอียดทั้งหมดของ The New E-Class ซึ่งจะเห็นได้ว่านอกเหนือจากสมรรถนะที่ขับขี่สนุกแล้วนะคะ ทางด้านในเนี่ยสบายมาก เรื่องของความปลอดภัยเต็มที่แน่นอน
ใช่
เพราะฉะนั้นเต็มที่
ครับให้มาเต็มที่
เพราะฉะนั้นนะคะ สามารถที่จะพบกับ The New E-Class ใหม่ได้ที่ดีลเลอร์ใกล้บ้านคุณทั่วประเทศไทยค่ะ วันนี้สวัสดีนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อยากลองไปขับแล้ว เดี๋ยวพาไปขับได้เลยใช่ไหมคะ
นะครับ ได้เลยครับ
อยากจะลองขับรุ่นสีดำ